สวัสดีจ้า พ้อกันสำหรับคลิปนี้เนาะจ้า คลิปนี้สิพาไปเก็บบักเขือจ้าพี่น้อง อันจริงๆถ่ายไว้แต่มื้อวานนั่นช่วงบ่ายๆเด้อจ้านี่ เพิ่งมีเวลาได้มาตัดคลิปลงเนาะจ้า บักเขือที่ถ่ายรีวิวให้เบิ่งมื้อวานนั่นล่ะจ้าพี่น้องที่เราปลูกไว้แถวเดียวเนาะจ้า ก็สะออนจ้าพี่น้องหน่วยดกแรงเนาะจ้า ก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะจ้านี่ เป็นบักเขือต้นเก่าจ้า อายุประมาณสิบเดือนแล้วเนาะจ้าพี่น้อง คันบ่ว่าหลายกว่านั้นเนาะจ้า ก็คือเป็นบักเขือต้นเก่าที่ปลูกไว้แล้วก็บำรุงเนาะจ้าพี่น้อง ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่น รดน้ำบ่ขาดเนาะจ้า เพราะว่าปลูกไว้อยู่สวนครัวหน้าบ้านนี่จ้าพี่น้อง บัดนี้ผลมันก็คือมีหน่วยให้เก็บตลอดปีเนาะจ้านี่ เบิ่งเปียงจ้าพี่น้อง ต้นก็ยังสดชื่นอยู่เนาะจ้านี่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเด้อจ้าพี่น้อง การดูแลบักเขือที่อายุหลายๆแบบนี้เนาะจ้า เบิ่งเด้อจ้านี่หน่วยเต็มไปหมดเลยเนาะจ้าพี่น้อง เวลามันหน่วยออกดกๆแบบนี้เนาะจ้า เราต้องเก็บออกจ้า เก็บออกให้หมดเลยเด้อจ้าพี่น้อง เก็บหมุนเวียนกันไปเนาะจ้า เก็บเป็นรุ่นๆ คันเก็บหน่วยออกนี่ ต้นก็สิบ่ได้โทรมเนาะจ้าพี่น้อง แล้วก็สิแตกยอดแตกดอกเนาะจ้า แล้วก็เป็นหน่วยหมุนเวียนแบบนี้ตลอดปีเนาะจ้าพี่น้อง ถ้าเราบ่เก็บอั่นหน่วยออกเนาะจ้า ปล่อยให้มันเป็นหน่วยแก่คาต้นนี่ ต้นเขาก็จะบ่แตกยอดใหม่เนาะจ้าพี่น้อง บ่แตกยอดใหม่ก็บ่มีดอกเนาะจ้า ก็สิเป็นต้นแก่ต้นโทรมไปเลยเนาะจ้าพี่น้อง ถ้าเราปล่อยให้หน่วยแก่คาต้น แต่ถ้าเราเก็บหน่วยออกเรื่อยๆแบบนี้เนาะจ้า รดน้ำใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยอยู่ตลอดเนาะจ้าพี่น้อง ยอดก็สิแตกใหม่เรื่อยๆเนาะจ้า แล้วก็จะมีดอก แล้วก็เป็นหน่วยให้เก็บแบบนี้ตลอดปีเนาะจ้า แล้วก็ให้น้ำอย่างสม่ำเสมอเนาะจ้าพี่น้อง บักเขือก็จะรสชาติกรอบเปาะ แล้วก็หวานแบบบักเขือต้นใหม่ปกติเนาะจ้า เบิ่งเด้อจ้า พาย่างเบิ่งนี่จ้า ก็คือหน่วยนี่เป็นกงเป็นก้อนเลยเนาะจ้าพี่น้อง บางเทื่อก็จะ เหลียวจั่งซี้ก็สิบ่ค่อยเห็นเนาะจ้า เพราะว่ามันนั่นใบหลาย นี่เนาะจ้า หน่วยก็สิประมาณนี้จ้า เป็นบักเขือเปราะเนาะจ้า อันนี้ตั้งใจว่าสิเก็บไปเฮ็ดเป็นอั่นแกงเขียวหวานเนาะจ้า แล้วก็สิอั่นได้หลายก็สิเอาไปขายเนาะจ้าพี่น้องนี่ ก็ขายโลละยี่สิบบาทจ้า หน่วยก็ประมาณนี้ล่ะจ้า เก็บออกเบิดเลยเด้อจ้า หน่วยเน่าหน่วยแมงหน่วยหนอนก็เก็บออกเนาะจ้า แล้วจั่งไปคัดเอา จะจ่งไว้คาต้นบ่ได้เนาะจ้า คันจ่งไว้คาต้นก็หนอนก็ระบาดต่อเนาะจ้าพี่น้อง แล้วก็อั่นต้นก็จะเก่าจะเฒ่าจะโทรมเนาะจ้า ถ้าเก็บหน่วยออกเรื่อยๆแบบนี้คือบักพริกล่ะจ้าพี่น้อง คือบักพริกขี้หนูเนาะจ้า ถ้าเราเก็บหน่วยออกอยู่เรื่อยๆให้น้ำให้ปุ๋ยให้ฝุ่นอยู่ตลอดก็ต้นก็สิบ่โทรมเนาะจ้า ก็สิแตกดอก ออกดอกแตกใบออกเนาะจ้าพี่น้อง ก็สิมีหน่วยให้เก็บตลอดปีเนาะจ้า ก็เป็นเทคนิคของชาวสวนจ้าพี่น้อง เราจะบ่ยอมปล่อยให้ต้นโทรมเนาะจ้า คันต้นโทรมก็คือต้องรื้อถิ้มล่ะจ้าพี่น้อง ก็ต้องดูแลอยู่ตลอดเวลาเนาะจ้าพี่น้อง ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นเนาะจ้า ที่สำคัญน้ำอย่าให้ขาดจ้าพี่น้อง ถ้าน้ำพอปลูกอิหยังก็รอดเนาะจ้า ปลูกอิหยังก็ได้ผล นี่จ้าพี่น้องก็เป็นบักเขือปลอดสารเนาะจ้าหน่วยก็เลยสิบ่ได้งามปานใดเนาะจ้าพี่น้องก็เทิงมีหน่วยเน่าหน่วยแมงเนาะจ้าหน่วยงามผสมปนเปกันไปเนาะจ้า แล้วเราจั่งสิไปคัดออกจ้าพี่น้องคัดออกแล้วก็หน่วยดีก็แยกไว้ถ้ากินถ้าขายเนาะจ้าหน่วยขี้ร้ายก็เก็บถิ้มไปเนาะจ้าพี่น้อง ก็ปลูกอยู่ข้างข้างเรือนเรานี่ล่ะจ้าสวนครัว อยู่นาบ่มีเด้อจ้าบักเขือเพราะว่าอั่นบักเขือนี่ปลูกไว้ถ้ากินเนาะจ้าพี่น้องอยู่นี่ก็มีประมาณสิบกว่าต้นบ่ถึงยี่สิบต้นดอกจ้าปลูกไว้เป็นรั้วแถวเดียวเนาะจ้า อยากยามใดก็มาเก็บกินจ้า ปลูกไว้ข้างข้างบ้านจ้าเก็บแถวอั่นฝั่งด้านในแล้วก็ออกมาย่างเก็บฝั่งด้านนอกเนาะจ้าพี่น้องเผื่อมันมีหน่วยเล็ดลอดสายตาเนาะจ้าอีกฝั่งหนึ่ง ก็พยายามเก็บออกให้หมดแล้วจ้าว่าแม่นส่องดีปานใดลางเที่ยก็เหลือหน่วยแก่หน่วยเหลืองคาต้นเนาะจ้าพี่น้อง นี่จ้าฝั่งนี้ก็หน่วยงามอยู่จ้าพี่น้องขาวๆงามๆแบบนี้เนาะจ้า เก็บดุเด้อจ้าพี่น้องประมาณ อาทิตย์กว่าๆนี่ก็เก็บเที่ยหนึ่งเนาะจ้าบางเที่ยก็ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งบางเที่ยก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะจ้า เก็บแบบนี้นี่แถวเดียวนี่ก็ได้ประมาณห้าโลหกโลไปนี่ล่ะจ้าพี่น้องแต่ละรอบเนาะจ้า นี่จ้าผลงานของเราเรียบร้อยจ้าพี่น้องบัดนี้สิมาคัดแยกหน่วยเนาะจ้า มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูแกงเขียวหวานเนาะจ้าแล้วเหลือก็สิเอาไปขายเนาะจ้าพี่น้องกินบ่เบิดดอกจ้าหลายปานนี้ บัดนี้ก็สิมาเลือกแล้วก็แพ็กถุงเนาะจ้า แพ็กเฮ็ดเป็นถุงละยี่สิบบาทจ้าพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะจ้า นี่เด้อจ้าพี่น้องเฮ็ดเป็นถุงละยี่สิบบาทเนาะจ้า ถุงหนึ่งก็หนึ่งกิโลกรัมจ้าอันนี้เราเลือกหน่วยอั่นขี้ร้ายออกแล้วเนาะจ้าพี่น้องเหลือแต่หน่วยดีเนาะจ้าก็สิแพ็กไว้เบิดแล้วจ้าพี่น้องแล้วก็สิอั่นดึงไว้ถุงหนึ่งเนาะจ้านี่จ้าเสร็จเรียบร้อยหกถุงก็สิเอาไว้ท่าเฮ็ดแกงเขียวหวานถุงหนึ่งเนาะจ้า ที่เหลือก็จะเอาออกไปขายตลาดจ้าพี่น้อง ก็ประมาณนี้ล่ะจ้าพี่น้องก็ฝากไว้เด้อจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า